เออหันมาเลย ตันตามมานี้สนามบาสตันออกมานี้ออกมาข้าง นี่ออกมาข้างนี่ นี่มานี่ นี่พี่เขาเล่นบาสกันอยู่เห็นไหมเนี่ย นี่เออตามมา หันไหมหันปู่ไหม โอ้โห พอระวังระวังระวังสปินสปินขนาดนี้เดี๋ยวมีจอดกลางทาง <laughs> กับตัน เดี๋ยวมีจอดกลางทางเอากลับไปด้วย